สวัสดีค่ะ Besttimeagain วันนี้ Besttimeagain จะมาปั้นดินน้ำมันอีกแล้ว เย้ นี่ค่ะ นี่ก็คือกระปุกดินน้ำมันตัวเดิมที่เราใช้ปั้นกันนะคะ นี่เป็นดินน้ำมันสีเดิมเลย ก็จะมีอะไรเนี่ย แดงค่ะ แดงนะคะนี่ น้องหนิงน้องแกะแดงค่ะ สีฟ้าด้วยค่ะ นี่สีฟ้านะคะ นี่สีฟ้า สีฟ้าค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็สีม่วงค่ะ นี่จิ๊ด แล้วก็สีดำค่ะ นี่ค่ะนี่ แล้วก็มีอะไรเนาะ สีเหลืองค่ะ นี่ค่ะสีเหลือง สีอะไร รวมไว้3ก้อนค่ะ ปั้นตัวอย่าง แล้วก็มีสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาล นี่ค่ะสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีดำ สีดำเยอะสีดำแปะไว้บนหัวนี้เลยค่ะ สีเขียวค่ะ มาเริ่มปั้นกันเลยดีกว่า วันนี้เบสจะปั้นแม่มดสีแดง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 ขั้นตอนแรก เราจะทำการขยำแล้วกัน ขยำมันค่ะ เอามาทำกับกระโลงค่ะ ก่อนอื่นขยำให้มันนิ่มๆนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ รีดๆอย่างนี้ค่ะ ให้เอาสั้นๆนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ เอาโลใหญ่ด้วยค่ะ มารีดค่ะ มันสามารถรีดอันใหญ่ได้ค่ะ โลใหญ่ อันนี้ก็เลยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน แล้วเราเอาไปทำตัวกันค่ะ มือนี่นะคะ แล้วก็ใช้สีเหลืองนะคะทำตัว ทำหัวกันก่อนเลยค่ะ เด็ดมาทำหัวค่ะ หัวค่ะ หัวค่ะ เดี๋ยวเราจะกิ้ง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 นะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เด็กเขาได้มาแล้วค่ะ เอานอนอย่างนี้นะคะ แล้วก็จิ้มลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะทำตัวด้วย ทำตัวต่อด้วยตัวค่ะ ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งเอาเข้านะคะ เพราะเดี๋ยวก็ต้องเอากระโปรงมาพันอยู่ดี นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ตัว โอเคค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ ตัว โอเค เสียบก่อนก็ได้ ถ้าใครอยากเสียบก่อนก็เสียบก่อนค่ะ ถ้าใครอยากวางไว้ก่อนก็วางไว้ก่อนได้ส่วนกระโปรงนะคะ
เราก็ค่ะ
มาตัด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  กันนะคะ เบสฉลาดจังเลยเนี่ย ทำไมเบสเป็นคนที่ฉลาดแบบนี้นะ <laughs> ไม่มีใครชมแต่ชมตัวเองตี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  <laughs> ว้าว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจากกระโปรงจ๋า ดื้อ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 นี่ค่ะ ก็จะตัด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 ไปนะคะ ก็ตัดเรื่อยๆค่ะใจเย็นๆทำสติช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ เราจะมาใส่กันนะคะ นี่อันนี้คือด้านหน้า แล้วเราก็เอากระโปรงพันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะคล้ายๆกับชุดเดรสยาวแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นอย่างนี้อยู่หรอกค่ะ เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ เอาจับให้มันบานๆขึ้นมานะคะ นี่จับบานๆค่ะ ถ้าส่วนไหนเกินก็ตัดออกค่ะ ส่วนไหนเกินตัดออกนะคะ นี่ตัดออกแบบนี้เลยอึ๊บโอเค ส่วนไหนเกินก็ตัดออก ส่วนไหนแหว่งก็เอาเพิ่มค่ะ พระเบสฉลาดมากเลย เกิดมาเบสก็ฉลาดไปในตัวเบสค่ะ ถูกไหม <laughs> เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นการเสียเวลา เราอย่าพูดเยอะค่ะ ก็พูดตอน เวลาจำเป็นนะคะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นกลวยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำชุดกันต่อค่ะ เอาส่วนที่เหลือจากกระโปรงอันเนี้ย มาทำเสื้อกันต่อ เสื้อตัดง่ายมากเลยค่ะ แค่ตัดแบบนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ไง นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้มันเกินนะคะเบสก็จะตัดออกอย่างนี้เลย นี่ ตัดออกไปซะเลย เพราะมันเกินนะคะ ว้าว มันเริ่มสวยขึ้นแล้วค่ะ ว้าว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 ปิ๊งขึ้นค่ะ โอ้ my หน้าโอ้ my god หน้าเลยค่ะ โอ้พระเจ้า ทำไมฝีมือเราถึงทำได้ขนาดนี้ โห ถ้าเบสทำได้ยิ่งกว่านี้ <laughs> ปั้นนางเงือกเลยค่ะ <laughs> ถ้าเบสทำได้มากกว่า เราจะทำเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร สายคาดตรงนี้ค่ะ สายคาดนะคะ เป็นผ้าคาด ผ้าคลุม เบสก็หันหน้าให้น้องๆดูอยู่ค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเบสจะพาดจากข้างหลัง หันหน้า อุ้ยไม่ได้ค่ะ ต้องยาวกว่านี้ เดี๋ยวเบสจะรีดให้ยาวกว่านี้ค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะพันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมา จะงอยกันค่ะ จะงอยนะคะ But this yet do today นี่ค่ะแล้วก็ติดโบแล้วนะคะนี่สวมโบ นี่ค่ะเราจะทำ ผมกันค่ะนี่สีดำเลยสีดำ นี่ค่ะเป็นสีดำนะคะ ก็บิดบิดบิด บิดนะคะบิดอย่างนี้ออกมาเลย นี่แล้วเราก็จะทำการ บี้บี้ค่ะบี้มันเป็น เราจะไป กลโอยกลโอยเอาค่ะ อะไรกันเอยหรือว่าจะทำยังไงก็ได้ค่ะวิธีค่ะตามใจวิธีนะคะ จุ๊บจุ๊บ เบสก็จะใช้วิธีนี้ก็ตามใจเบสไป นี่ค่ะเบสจะเสียบมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ นี่ค่ะจัดผมด้านหลังเบสอ่ะเบสเดี๋ยวให้น้องๆดูนะผมนะ แวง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 ค่ะเราก็ทำให้มันเนียนๆค่ะเรียบๆค่ะ รูปผม รูปเสร็จแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็จะทำการปั้นหมวกกันค่ะ เราจะปั้นหมวกน้องเบสจะใช้สีน้ำเงินนะคะเอาใหญ่ๆเลย บึกเลย แต่นอกจากหมวกเบสจะเพิ่มเติมด้วยค่ะเพิ่มเติมด้วยการติดดอกไม้ฟุ้งอันฟุ้งฟิงค่ะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ป้าปะเรปะปะดูนี่ค่ะหมวกเป็นนั่นเลยค่ะ โห ติดดอกกุหลาบค่ะ ติดดอกไม้กุหลาบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเบสก็จะทำการแบบ กลมๆหยมอ่อนโอ้ยโอยไปนะคะ จิ้มนักโทเดจริงนะเกิด นี่ค่ะดอกกุหลาบไม้ของเรานะคะดอกไม้กุหลาบ ติดเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเอ้ยเกือบลืมแขนค่ะ เบนนี่ตลกจังเลยนะคะนี่ ลืมแขนกับผ้าคลุม เฮ้ยตัวเอง ลืม ฉันลืม ฉันเกือบลืม จิ้มนะโคอะโคโคโทอะโดโทดืดดืด นี่ค่ะ เราจะทำคนนี้เป็นท่าอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ค่ะ ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเบสจะเอาค่ะค่ะมาทำตาแล้วเราจะโชว์นะคะ นี่ค่ะ ขอเบสขอเป็นตาสีน้ำตาลนะคะ หยิบสีน้ำตาลมานิดนึง แล้วก็แปะนะคะตาสีน้ำตาลของเรา จิ้มนักโทเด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  แล้วก็ประกายตาแห่งแวววับ ที่สดใสค่ะ ประกายตาแสนจะน่ารักกุ้งฟิง อึบอึบ นี่ค่ะเบสติดตาเสร็จแล้วน่ารักเปล่านี่เดี๋ยวเรามาทำปากกันเลยนะคะ ก็ เอาอย่างนี้ค่ะ อย่าเพิ่งมา ตอนนี้เราต้อง กันเอาอย่างนี้นะคะ เป็นโค้งๆอย่างนี้ ปากนะคะ แล้วก็เอามาติด แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ น่ารักเปล่า นี่ค่ะน่ารักมากเลยจมูกโอ้โหก็เพิ่งจมูกไปได้ จมูกกับเสื้อคลุม นะคะนี่ค่ะเป็นส่วนจมูกที่เบสไปปั้นมาเมื่อกี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเบสก็จะมาติดที่ตรงนี้ค่ะ เหมือนคานาคิโอเลย เหมือนนิทานเรื่องคานาคิโอเลยค่ะที่เป็นเด็กโกหกอ่ะ นี่นะคะเหลืออีกเสื้อคลุมก็เสร็จแล้วนี่เสื้อคลุม เบสจะทำเสื้อคลุมสีม่วงนะคะก็ฉีกอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็กลมๆนะเราก็ทำอย่างนี้นะคะแล้วก็ รีดเลยชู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  โอเค รีดไปรีดมาให้มัน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันนะคะนี่ค่ะเป็นเสื้อคลุมที่เบสไปทำมาเมื่อตะกี้นะ มาใส่เลยใส่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราควรจะไปตัดโค้งๆก่อนนะคะเดี๋ยวเบสไปตัดโค้งๆก่อน นี่นะคะก็ตัดโค้งๆเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอานี้มาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราทำเสื้อคลุมเสร็จแล้วนะคะสวยเปล่าแล้วก็เบสไปทำดอกไม้เพิ่มเติมนะคะ มาติดบนหมวกนี้เฮ้ยน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หมุนตัวให้โชว์หนึ่งรอบดึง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  นี่ค่ะ สวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะแม่มดไม่ต้องมีไม้กวาดด้วยค่ะ ค่ะ เบนลืมไปได้เลยค่ะ ลืมแม่มดต้องมีไม้กวาดประจำกายไว้เหาะนะคะ เพราะของแม่มดเขาเป็นไม้กวาดพิเศษค่ะ ค่ะค่ะค่ะ มีการเอ็กโคเองเนี่ยนะคะเนี่ย โอเคแล้วก็ อย่างนี้อึบ อะจึบ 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 อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็กวาดไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ โอ้ยถืออย่างนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำไม้ค่ะไว้ย่ามันค่ะเอามาพอกค่ะ พอกให้ครบสองด้านนะคะ พอกอย่างนี้ พอกเลยค่ะ พอกให้มันมีสีน้ำตาลค่ะ เราก็จะจัดอย่างนี้นะคะ นี่พอได้แล้วเราก็จะมา แปะอย่างนี้นะคะ แปะอย่างนี้เลยแม่มดของน้องเบสก็ทำการเสร็จแล้วนะคะนี่
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบสด้วยนะคะวันนี้เบสไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ